นี่ baby หอยทาก วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องหอยทากให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะเจเจนะคะ กลับมาที่ช่อง JIaJIAcademy วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง หอยทากให้ฟังค่ะ เนื่องจากวันนี้เราเจอ baby หอยทาก <laughs> หอยทากมาเล่นกันอีกแล้ว
แต่เจ้าตัวนี้ในซูมิโกะกุราชิไม่ใช่หอยทากนะ เดี๋ยวจะมาเฉลยให้
เดี๋ยวขออนุญาตเอาหอยทากวางลงก่อนนะคะ ตอนนี้เราเอาลูกหอยทากไปคืนแม่เขาแล้ว เคยมีคนสงสัยกันไหมว่า เราจะเอาตัวของหอยทากแยกกับเปลือกของหอยทากได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน แล้วอีกอย่างนะคะ ในเปลือกมันมี อวัยวะภายในหลายชิ้น เช่น ปอด หัวใจ ตับ กระเพาะ ลำไส้ แล้วก็ถ้าเปลือกอะ่ะมันแตกนิดนึง ก็เหมือนอวัยวะบางชิ้นจะจะพิการไป แต่ถ้าเปลือกแตกรุนแรงเมื่อไหร่มันจะตายเลย คำถามข้อสองก็คือ หอยทากมันนอนยังไง คำตอบก็คือเขานอนในเปลือกค่ะ แล้วเปลือกก็ใช้ป้องกันตัวของหอยทากด้วยนะคะ สาม อะไรอยู่บนหัวหอยทาก คำตอบคือ ตาของมันค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ จะเห็น หนวดคู่เล็กๆ ด้านล่างตาของมันด้วย ซึ่งนั่นก็คือ อวัยวะที่มีไว้รับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวของหอยทากค่ะ คำถามข้อที่สี่ หอยทากใช้อะไรเดิน หอยทากใช้ท้องเดินค่ะ หอยทากไม่มีทั้งขาและเท้าเลย ซึ่งหอยทากจะปล่อยเมือกไว้ขณะที่มันเดินนะคะ ต่อไปก็คือการมองเห็นของหอยทากค่ะ หอยทากไม่สามารถมองเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้เยอะ เพราะว่ามันรู้มันตามันเกือบบอดแล้ว ดังนั้นมันจึงเห็นเพียงแค่แสง มันจึงรู้ได้เพียงแค่ว่า ตอนนี้กลางวันหรือกลางคืนค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นกับหอยทากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ส่วนตัวนี้ในซูมิโกะกุราชิเป็นทากหรือสลัก มีชื่อว่านิเซซูมุริค่ะ มันถอดเปลือกแบกของได้ด้วยนะ